เรื่องอัลลอฮ์น่ะใครรู้ดี ก็อัลลอฮ์นั่นแหละรู้ดี ใช่ป่ะ แล้วก็ใครในบรรดามนุษย์ที่รู้จักอัลลอฮ์มากที่สุด ก็นบีมุฮัมมัด อัลลอฮ์บอกว่า บอกในกุรอานอัลลอฮ์บอกว่าอัลเราะห์มานุอะลัลอารชิสตาวา อัลเราะห์มานอะลัลอารชิสตาวานี่กุรอานว่า ส่วนคุณจะแปลอิสติวะเป็นอะไรว่าไปเถอะเอียติกอดของคุณเรื่องของคุณ นะ อัลลอฮ์บอกว่าไงพระผู้ทรงเมตตานั้นทรงอยู่เหนือคำว่าอิสตาวาอาลาบิมะนาอาลาอาลัลอารชีอาลาอาลาอาลายะลุอุลูวันอัลลอฮ์น่ะเหนือ อยู่เหนือ เหนืออะไร เหนืออารัชซึ่งอารัชนี้ เป็นหลังคาของสวงสวรรค์แปลว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดแล้วในบรรดามัคโลกทั้งหลาย ใช่ไหม บนอารัชมีอะไรมีลวห์ มีแผ่นที่อัลลอฮ์ได้ทรงจารึกไว้ว่ารอห์มัตของอะไรนะ ความโกรธของข้าจะไม่นำหน้ารอห์มัตของข้าไม่ใช่ลวห์มาฟูด ใครบอกว่าลวห์มาฟูดอยู่บนอารัช ก็ไปหาหลักฐานมาเพราะหลักฐานบ่งว่าอยู่ข้างล่างอารัชประเด็นมันก็คือจะลวห์มาฟูดนะสูงสุดอยู่บนอารัชหรืออารัชจะสูงสุดทั้งหมดเป็นมัคโลก เวลาเราบอกว่าซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาซับบิฮิสมะร็อบบิกัลอาลาวะฮุวัลอาลียุลอาซีม แปลว่าอะไร อัลลอฮ์น่ะอัลอาลียุสูงสุด สูงสุดถามว่าสูงสุดเนี่ยมีทิศมีที่ว่าจะไปพูดทำไมล่ะนี่เป็นซิฟัตเข้าใจป่ะ ซิฟัตอูลูคืออัลลอฮ์น่ะสูงสุดเหนือทุกสรรพสิ่ง อยู่ตรงไหนล่ะกูจะไปรู้เลยอาราชยังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน ก็ถามว่าเอ้าแล้วก็สูงสุดยังไงพอถือสูงสุดยังไงอิสติวะเหนืออารัชยังไง ถามไม่ได้นี่ฟังให้ดีสลัฟเขาเชื่อแค่นี้ เขายืนยันว่านี่คือซิฟัตเข้าใจป่ะ เมื่อเป็นซิฟัตเรารู้ไหมหะกีกัตแห่งซิฟัตนั้นเป็นอย่างไร เรารู้ไหมไกฟียัตหรือวิธีการของซิฟัตนั้นเป็นไงไม่รู้มอบหมายอย่างอัลลอฮ์ในเรื่องมีแค่นี้ส่วนใครจะไปตีความไปตะเว้นว่ากันไปเถอะ เพราะแนวทางของอาชัยรอมีสองแนวทางอย่าลืมนะไม่ใช่แนวทางเดียวนะ บางคนบอกไม่ได้อาชัยรอแปลไม่ได้อิสวะแปลไม่ได้อัลลอฮ์อยู่ข้างบนไม่ได้ ก็นั่นอาชัยรอว่าคำถามอาชัยรอรุ่นไหนด้วยนะต้องไปตอบด้วยนะ อาชัยรอรุ่นไหน เห็นป่ะ ไปดูซิว่าอิหม่ามอัลกอดีอบูบักรอัลบากิลลานีเนี่ยแกว่าไง นะอิหม่ามอบุลฮัสซันอัชอะรีเนี่ยแกว่าไง คนเหล่านี้เขาอิสบาตซิฟัตนี้หรือไม่ ประเด็น และเรื่องนี้คือกลายเป็นว่าซะลัฟเนี่ย แนวทางของซะลัฟสอนไม่ได้แล้ว นะจะมาพูดว่าอยู่ข้างบนก็ไม่ได้ก็ตกลงก็ไม่รู้ที่ ประเด็นมันก็คือจะไปถามทำไมล่ะว่าที่มันมีที่หรือไม่มีที่ ใช่ป่ะอัลลอฮ์เนี่ยพระองค์มีมาแต่เดิมใช่ป่ะ แล้วต่อมาอัลลอฮ์ก็สร้างมักโลกใช่ป่ะ คำถาม มักโลกที่อัลลอฮ์สร้าง อัลลอฮ์มีดาตใช่ไหม ยืนยันไหมอัลลอฮ์มีดาตอัลลอฮ์มีดาต ต่อมาอัลลอฮ์สร้างมักโลก นะ มักโลก อยู่ตรงไหนอย่าไปถามว่าอัลลอฮ์อยู่ไหน ถามว่ามักโลกอยู่ตรงไหน อย่าถามว่าอัลลอฮ์อยู่ตรงไหนอัลลอฮ์ก็อยู่ใน อย่างที่พระองค์อยู่แหละ แต่ประเด็นมักโลกเนี่ยเมื่ออัลลอฮ์สร้างแล้วมักโลกอยู่ที่ไหนเอาตอบ หนึ่ง อยู่เหนืออัลลอฮ์เป็นไปได้ไหม มุสตะฮีล อยู่เหนือดาตของอัลลอฮ์มุสตะฮีลเป็นไปไม่ได้สองอยู่ในดาตของอัลลอฮ์มุสตะฮีลฮุลูลุลฮาวาฮุลูลุลฮาวาดิษ อาชาอาชัยรอไม่รับอยู่แล้วข้อนี้ฮุลูลุลฮาวาดิษถือว่าเป็นของใหม่ไปแทรกอยู่ในดาตไม่ได้ สามอัลลอฮ์อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งมักโลกทั้งหมดอยู่ข้างล่างหมด อันไหน เวลาเราละหมาดเนี่ยใจเรามุ่งไปไหนตอบอันนี้ให้ได้ก่อน ใจเรามุ่งไปใต้ดิน ไปทางขวาไปทางซ้ายหรือใจเรามันไปทางไหนตอบอันนี้ก่อน นี่แหละคือแนวทางของซะลัฟ เข้าใจป่ะ ไอ้นี่มาเถียงกันมาพูดกันว่าโอ้นี่วะฮาบีวะบีพ่อมึงเดี๋ยวผมบอก พูดไม่รู้เรื่องบอกแนวทางซะลัฟเนี่ยจะยังไงแหละพูดไม่ได้ไงแนวทางซะลัฟเนี่ยซะลัฟเขาเชื่อยังไง เขาอิสบาตซิฟัตพออิสบาตซิฟัตอิสติวะเขาก็บอกว่าบิลาเกฟโดยไม่มีวิธีการคุณจะรู้ไหมว่าอัลลอฮ์อยู่เหนืออารัชอยู่อย่างไรเฮ้ยไม่ได้ซิฟัตเขาไม่ให้ถามไม่มีใครรู้หรอกมอบหมายไปยังอัลลอฮ์เชื่อในซิฟัตนี้แล้วก็บอกว่าบิลาเกฟบิลาเกฟฟังให้ดีนะบิลาเกฟ นะไม่ใช่ว่าแปลอยู่ข้างเหนือแล้วแปลไม่ได้ แล้วมันแปลว่าอะไรล่ะอาลาอาลานะแปลว่าอะไรฮะ อยู่ข้างล่างอารัชไง ใช่ป่ะเมื่ออัลลอฮ์อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งอัลอาลียุลกะบีรอัลลอฮ์น่ะสูงสุดอัลลอฮ์น่ะใหญ่สุดเรารู้ไหมใหญ่น่ะขนาดไหมเวลาพูดเรื่องใหญ่เนี่ยมีขนาดไหม เฮ้ยมึงจะไปพูดทำไมล่ะ ใช่ป่ะ โอ้ยเล่นเงินซะไม่มีไม่รู้เรามั่นใจอย่าเก่งในอะกีดะห์ของสลัฟคุณก็มายืนยันสิว่านี่ไม่ใช่อะกีดะห์สลัฟนั่นคือเรื่องความเชื่อของคุณคุณเอติกอดว่ามันไม่ใช่อะกีดะห์สลัฟเรื่องของคุณแต่ผมเอติกอดผมเชื่อมั่นอย่าเกณฑ์ว่านี่คืออะกีดะห์ของสลัฟ ส่วนวะฮบีมันจะเลยเถิดไปไปยืนยันอิสบาตเรื่องฮัจญ์จะมีขอบเขตไม่มีขอบเขตจะแยกมาแยกกันไปพูดเรื่องอะไรต่ออะไรนั่นมันเรื่องของวะฮบีฉันไม่เกี่ยวฉันพูดแค่นี้พูดแค่ว่าอัลเราะห์มานุอะลัลอารชิสตาวาอัลลอฮ์อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งอัลลอฮ์นั้นไม่อยู่ใต้อะไรหรอกไม่มีอะไรสูงกว่าอัลลอฮ์หรอกแค่นี้มันผิดหรือไงถ้ามันผิดก็ให้มันรู้ไป ว่าอัลลอฮ์สูงสุดเนี่ยซับบิฮิสมะร็อบบิกัลอาลาแปลว่าอาลา ก็บอกอาลาคือสถานะของอัลลอฮ์เฮ้ย ยืนยันเรื่องซาตด้วยสิ ก็อัลลอฮ์มีซาตซาตของอัลลอฮ์ก็ต้องสูงสุดใช่เปล่าไอ้เรื่องว่าอัลลอฮ์สูงกว่าอะไรทั้งหมดเนี่ยสูงในเรื่องศักดิ์ศักดิ์สูงศักดิ์อัลลอฮ์ไม่มีใครก็มาพูดเรื่องพวกนี้ อัลลอฮ์เนี่ยดีกว่ามักโลกของพระองค์มีใครก็มาพูดไหม ต้องมาพูดไหม อัลลอฮ์เนี่ยสูง สูงศักดิ์แปลว่าอัลลอฮ์เนี่ยมีเกียรติยิ่งกว่ามักโลกทั้งหมดของพระองค์น่ะถามว่าเรื่องแบบนี้ต้องมาพูดกันไหมอัลลอฮ์รู้กันโดยปริยายอยู่แล้วไม่มีใครก็มาพูดเป็นอย่างอื่นหรอกใช่หรือเปล่า อัลลอฮ์สูงศักดิ์เหนืออารัชแปลว่าอัลลอฮ์น่ะมีเกียรติยิ่งกว่าอารัชบ้า อารัชเป็นมักโลกมันจะมายิ่งใหญ่ไปกว่าอัลลอฮ์ได้ไงประเด็นก็คือคุณยืนยันเรื่องศาสตร์ไหมถ้าคุณยืนยันเรื่องศาสตร์เอาแล้วศาสตร์ของอัลลอฮ์ล่ะไม่อูลูเลย ไม่สูงสุดเลย ตอนนี้เวลาถามถามเป็นไงสูงสุดยังไงเฮ้ยไม่รู้เลย สูงสุดมีอารัชก็อยู่บนอารัชก็มีขนาดเท่าปัญญาคิดทั้งหมด เอาปัญญาไปคิดทั้งหมดว่าถ้าอัลลอฮ์นะอยู่บนอารัชก็แปลว่าอัลลอฮ์ต้องมีขนาดเหมือนเรานั่งเก้าอี้นี่เทียบแล้วเริ่มเทียบแล้ว นั่งเก้าอี้ก็ตูดนี่มีแก้มตูด ลงไประระยะห่างระหว่างอารัชใช่ปะระหว่างอารัช นะแล้วก็จะต้องมีระยะห่างว่าเออนั่งบนอารัชไม่ได้พูดเรื่องนั่งเลย เอามาว่าเองทั้งหมดไอ้เรื่องนั่งไอ้ใครมันจะอิตบาตว่าอัลลอฮ์นั่งเรื่องของมันไอ้นั่นมันจะเป็นวะฮบีก็เรื่องของมันไปสิ เราไม่ได้ว่าอย่างนั้น ถามว่าเออแล้วไปยืนยันว่าอัลลอฮ์อยู่เหนืออารัชว่าแสดงว่าอัลลอฮ์มีเรือนร่างอัลลอฮ์มีดาตพูดเรื่องดาต อันนี้ก็จะตีให้ได้อะกีดะห์ใช้ไม่ได้ ก็ก็ไม่เป็นไร อะกีดะห์ของอาชาอิรอกลุ่มที่บอกอะกีดะห์อาชาอิรอใช้ไม่ได้ก็มี แล้วมึงจะเอาอะไรเป็นเกณฑ์ล่ะ ใช่ไหมคนที่โจมตีอะกีดะห์ของอาชัยรอบอกว่าใช้ไม่ได้ก็มีแล้วแกจะมาบอกอะกีดะห์ฉันใช้ไม่ได้ก็เรื่องของแกแต่ฉันอยากเกณฑ์ว่าอะกีดะห์ของฉันตามซะลัฟไปดูอิหม่ามอับดุลเราะห์มานอัสซอบูนีชัยคุลอิสลามอับดุลเราะห์มานอัสซอบูนีแกว่าว่ายังไงในอะกีดะห์ของแกไปดูสิอิหม่ามอัลมุซานีซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอิหม่ามชาฟีว่าว่ายังไงอะกีดะห์ของแกเรื่องอิสติวะไปดูสิถามว่าจะเอาหนังสือมาว่ากันมาเถียงกันนะเราบอกแล้วว่าไม่ให้เอาเรื่องนี้มาเถียงกันเราเชื่ออย่างนี้คุณเชื่อของคุณก็เรื่องของคุณคุณจะมาโจมตีบอกว่าผมผมนี่อะกีดะห์ไม่ถูกต้อง ว่าไป